ครับวันนี้พบกับนัชเชจาก Channel CheTrain ครับ วันนี้ครับนัชเชออกมาดักดูขบวนรถไฟบรรทุกหินโรยรางครับ แหมเกือบพลาดช็อตนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่าอะไรฮะ นี่ครับทางนี้นะ เสายังแดงครับเดี๋ยวเราก็จะรอจังหวะนี้นะครับรอว่าไฟจะเขียวเมื่อไหร่นะครับที่ไหนได้นะครับมารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แหมเกือบชักกล้องออกมาไม่ทันนะครับ วันนี้มาด้วยรถจักร GEA นะครับ เดี๋ยวรอเสาเขียวสักครู่ฮะ เสาแดงครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรอเขียวสักครู่หนึ่งครับรถหินถึงจะออกไปได้นะครับตรงนี้ก็เป็นเสาเข้าของ สายรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับ ต้องรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ986มานะครับแล้วก็รถหินก็ได้สัญญาณไฟสีเหลือง สวยงามครับ ฟังเสียงเครื่องรถจักร GEA นะ รถหนักๆนะครับบรรทุกหินเต็มๆ รถไฟฟ้าสายสีแดงมาพอดีด้วยครับ โอเคครับพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ